สบายดี สวัสดี
พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวนุกคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวนุกสาวลาวกับน้องสาว เมื่อวานนี่สาวนุกขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ ฝนตกแฮงเมื่อวานเนาะ สาวนุกบ่ได้ลงคลิป จั่งใดสาวนุกกะบ่ได้เล่นโทรศัพท์ จั่งใดสาวนุกกะคิดฮอด FC ทุกคนนั่นแหละเด้อ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังแฮงใจให้สาวนุกเนาะ มื้อนี้สาวนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเลาะร้านค้าขาประจำเนาะ ลงไปซื้อของกับน้องสาวของสาวนุกอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง
ซื้อของกินมากินแลง
ซื้อของกินมากินแลงเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง กับสาวนุ้ยเนาะ สิไปร้านค้าพุ้นแหละเนาะพี่น้อง ร้านค้าขาประจำของสองสาวเนาะ <laughs> ในบ้านนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางลงบ้านใต้เนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นไหลเพิ่นเนาะ ไหลเข้ามาเฮ็ดหยังนาง ตำสาดบ่ เจ้าเคยตำแล้ววะ
คลิปเฮาตีกันก็มีตำสาด เขาซอยๆ แล้วเขาก็เอาไปตากให้มันแห้งแล้วก็มันตำ
มื้อนี้บ่ได้ขี่รถได้ มื้อนี้ย่างเอา ทางเปื้อนเนาะพี่น้อง ฝนตก ขี้ตม
บ่มีเงินเติมน้ำมันลง
<laughs>
ประหยัดเอาไว้
สาวนุ้ยว่าประหยัดเผื่อฉุกเฉิน ย่านบ่มีน้ำมัน ย่านบ่มีน้ำมันบัดฉุกเฉินเนาะ อันนี้ก็สิฮอดร้านค้าแล้วพี่น้อง ร้านค้าขาประจำของสาวนุกกับสาวนุ้ยเนาะ อยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง อยู่ทางใต้พี่น้อง ผู้ก็สิเป็นบ้าน เข้าทาง นี่ก็สิฮอดร้านค้าเพิ่นแล้วเนาะ ฮอดร้านค้าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิเป็นแม่ค้าเนาะพี่น้อง แม่ค้านั่ง ไป เข้าไปเบิ่งเลยว่าสาวนุ้ยสิซื้อหยัง
มีแต่ไข่
ก็ของเพิ่นกะ มันสิเป็นของพี่น้อง ของเพิ่นซื้อมาขายเนาะ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ได้ มีไข่เป็นหยัง นี่สิเป็นขนมเนาะ เอลเซ่ <laughs> ซื้อหยังน้อง <laughs> มาม่า อาหารโปรด สาวนุ้ยเพิ่นซื้อมาม่าเนาะพี่น้อง นี่แหละของกินบ้านนอกเฮา จักสิกินเพียง เป็นขนมขายเครื่อง
มาใส่ถุงให้เฮาเด้อ
มันตะนังคิดอยู่นี่บ่
ເອົາຈັກຫໍ່ນາງ?
ແລ້ວໄຟ
ຫໍ່ຈັກພັນນະນາງ? ມາມ່າເນາະ. ເงิນຄົບຢູ່ບໍ່? ເงิນຈະວ່າບໍ່ພໍຈະປະຈັກ. ມີຮ້ານຄ້າເພິ່ນໃນບ້ານເນາະ. ມີເກີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີບກໍມີຄົບເບິດ. ເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຊື້ຕະຫຼາດຫຼັກ 3 ເນາະ ລົງມາຊື້ໃນໃຕ້ນີ້. ນ້ຳປູນ້ຳປາອີ່ຫຍັງກໍມີຄົບເບິດ ຮ້ານຄ້າປະຈຳໝູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຍຳສຸກີ້ ຈະຊື້ແກັດໜຶ່ງເທົ່າໃດ ຍຳສຸກີ້?
ເພິ່ນກໍຂາຍຄົບເບິດເນາະ.
ເຈົ້າກໍໄດ້ລະນະ ວ່າສາມຫໍ່ຫ້າບໍ່ຊື້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຕູ້ແຊ່ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຈັດ
ມາເບິ່ງວ່າເພິ່ນແຊ່ຫຍັງຂາຍ.
ເກົ້າຫໍ່
ເປັນເທົ່າໃດ?
18
ເພິ່ນກໍຂາຍນ້ຳແຂງເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກ້ອນ ກະແລັມ ດີໂດແດ່ ກະແລັມ ໄອຕິມອະໄລພີ່ນ້ອງ ບ້ານສະໜຸກເອີ້ນກະແລັມເນາະ. ຕູ້ແຊ່ເພິ່ນຄັກຢູ່. ໄດ້ ເສຍໄດ້ ແລ້ວໄດ້ ມາມ່າ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຄື່ອງກິນເນາະ ເປັນພວກນ້ຳເປັບຊີ ຊິເປັນຕູ້ເຢັນເພິ່ນ. ປະ
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ພໍ 1,000 ບໍ່ນະ.
ເງິນບໍ່ພໍ ເງິນບໍ່ພໍ. ຫັ້ນເດ້ ແມ່ຄ້າເຫັນເງິນເຫ່ຍຂອງພີ່ນ້ອງ
18 ພັນເລີຍ.
ບັດນີ້ກະເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາມ່າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ສະໜຸກກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້.
ມາມ່າເຕັມຖົງ
ເບິ່ງນາງ ໂອ້ ມາມ່າເຕັມຖົງ. ໄປ ບໍ່ມີແນວກິນເນາະ ບໍ່ມີແນວກິນ ກິນມາມ່າອະໄລ ກິນຫຍັງ? ລົດແລ່ນເນາະ ທາງກໍເປື້ອນເປື້ອນ. ຕອນນີ້ສະໜຸກກະພາກັນມາແຕ່ຮ້ານຄ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຊິພາກັນມາຕົ້ມມາມ່າກິນເນາະ ກັບນ້ອງສາວ. ບໍ່ມີແນວກິນມື້ນີ້ ຊິພາກັນກິນມາມ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະນາງ.
ຕົ້ມມາມ່າ
ຍຳ ຍຳ ຈຳໂບ້
ຍຳ ຍຳສຸກີ້
ຍຳ ຍຳ ຍຳສຸກີ້. ຍຳ ຍຳ ຈຳໂບ້
ນັ່ງຫຼິ້ນ
ຍຳ ຍຳ ຈຳໂບ້ ຍຳ ຍຳ ລົດສຸກີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກິນສອງຄົນ ກິນຫຍັງຫຼາຍ ກິນສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ສອງຫໍ່
ຕ້ອງກິນຫຼາຍ.
ນ້ຳພົດ
ທານ້ຳພົດ. ສາວນຸ້ຍກຳລັງໄປຕຽມຕົ້ມນ້ຳເນາະ ໄປຕຽມຕົ້ມມາມ່າ.
เลยเลย วานว่าสิถ่ายคลิปเนาะ นาง ฝนพัดตกวานเนี่ย ฝนแฮงเลยวาน
เฮาบ่ได้โทรศัพท์จนปีมื้อเช้ามาพี้ จน 11 12 โมงจั่งได้เล่น ออกนาแล้วก็ไปเล่นเลย
ฝนก็ฝน บาดไม่ตกบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
ยำยำสุกี้
รสสุกี้
ลองกินดูสิ
เออ บ่ได้เอาผักใส่เนาะนาง เจ้าแซ่บ
ผักหยัง
เฮ้ย บ่ใส่ บ่ใส่ กินไปซั่นน่ะ เฮือนไผเด้ คือมาม่วนมางันแท้เด้ จะได้ค่ำมานี่ลมมาแล้วเนาะนาง วิวมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ำมาแล้วสิตกโลด หักบ่ตกก็ตกมาแฮง นี่คืนนี่แหละตก
มาพี้
อ่านกดฮอน
อ่ะ ของโตนี่ คนน้อยต้องเอาตั้งน้อย คนน้อย
ยังเจ็บก้น คนน้อยต้องเอาบ่วงใหญ่ คนใหญ่ต้องเอาบ่วงน้อย เอาเด้อ
แซ่บบ่นะ
บ่เห็นฮอดมาม่าเขา
บ่เห็นมาม่า เบิ่ง ตอนน้อยๆ ตอนน้อยๆ กินข้าวกับมาม่าได้
ตอนยังน้อย ตอนใหญ่กินหัว
ถิ่มข้าวลงเด้อ มาถิ่มข้าวลงเด้อ มาถิ่มข้าว โอ้ ยังสิใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวติดมือนี่
ใส่น้ำหลายโพด ทะล้นเพิ่นก็จะนำน้ำปลาถือนะว่าคือเค็มแท้
แซ่บ
มันส้มๆ หวานๆ
แซ่บเนาะนะ มาเด้อพี่น้อง กินมาม่านำกัน สองเอื้อยน้อง
มาเด้อ มาเด้อ
เจ้าว่ามาม่ามาแต่ไทยบ่เจ้า
อ่ะ มาม่าไทย
นางบ่ฮัก ตอนยังน้อยเด้อ
เท้าเด้อ
ตอนยังน้อยเขาสดสิเด้อ
เขาอยากกินลาบเทาดิ
มีบ่เทา
เจ้าบ่ได้กินบ่
เอ้ยบ่กินเทา
บ่อยาก
ดิบจะตาย
เออ มึงพ่อมึงก็ออกโลกอยู่นั่นแล้วแหละจุก
ได้น้ำผดกับเท้าค่ะ คำเลยลมเดียวอยู่
ลูกอาบน้ำ พากระตามพากระ เขาฟัง
ฝนตกบ่พระบ่
พระแล้วเมื่อคืนยังเปียกหมด
ปึ้งปึ้งเลยใช่
เฮาความเผ็ดกิน
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วนะ
มันหนักเลย
ชมๆจังหน่อยเนาะ อันมีโตน่ะเด้นางโตสิเจ้าว่าเผ็ดๆเด้ เอ้ยว่าจะกินท่านบ่ได้กินได้บางหัน จักเอาไปทางใดเอาไปพุ่นเลยเนาะโอ้ยข่อยไปหาอยู่พุ่น
อยู่นะบอกเออ
แซ่บ
เออมาขโมยตั้งนานไฟดับไฟดับไฟดับพักมา
ไฟดับ แซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาไม่
แซ่บเนาะ
เร็วๆเนาะหนู มาเด้อกินข้าว กินข้าว จะกินยังไงได้หมดอีกที
กินหมี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วนางเบิดแล้ว <laughs> ผูกมันจะถ้วย <laughs> ช่องไว้น้องคนเกี่ยวข้าว สำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อคันหมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกเนาะ จังไดก็อย่าลืมเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสนุกกับน้องสาวเด้อพี่น้อง สิฝากหยังบ่
ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คิดฮอด
คิดฮอด FC
FC คือเก่าหั้นแหละเนาะแต่ว่า ก็คันคิดฮอดคิดถึงก็พี่เนาะเข้ามาเบิ่งช่องอนกเพิ่นแหละเพราะว่าช่องของข้อยก็ มาเฮ็ดก็มันบ่ได้เงินเนาะข้อยก็เลยอย่าอีกอย่างก็โทรศัพท์ข้อยก็มันเข้า Gmail เก่าบ่ได้หั้นนะข้อยก็เลยบ่ได้เข้าข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยโทรศัพท์ข้อยก็
บางคนก็ถามหลายว่าเป็นหยังสาวนุ้ยคือบ่เฮ็ด YouTube เม่นมาว่า ก็เลยบอกว่าโทรศัพท์เพิ่นมันยากเนาะพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยมาอยู่ในช่องของสาวนุกเนาะถ้าว่าคิดฮอดคิดถึงก็เข้ามาเบิ่งได้เนาะที่ช่องสาวนุกสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์ใดๆที่สาวนุกยังบ่ทันได้ตอบหรือตอบบ่ทั่วบ่ถึงก็สาวนุกขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่ามันบ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ยมันบ่เด้งมันบ่เห็นเลยบ่ขึ้นเลยเนาะ ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี
ฮัลโหล